สวัสดีค่ะ มื้อนี้กามาสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆมานำเสนอเนาะค่ะเป็นแนวทางสามนอย ของบ่าวสารคามนะคะของงวดวันที่ยี่สิบแปดสิงหาสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ แนวทางสามนอยนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดก็เข้าไปที่สามห้าห้าสามเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้น วันนี้นะคะไม่ควรพลาดเนาะค่ะแต่ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทาง ใครไม่ชอบคลิปนี้ก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่านอยมีทุกวันนะคะ เพราะว่าฮานอยมีทุกวันนะคะใครไม่ชอบวันนี้ก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้ามือนี้บ่พร้อมลงทุนเนาะค่ะมืออื่นก็ลงทุนได้เนาะค่ะเพราะว่าฮานอยมันมีทุกมืออยู่แล้วเนาะค่ะแล้วก็มีทั้ง มีทั้งสามเวลาเนาะค่ะเนาะ มีทั้งสามเวลา มีทั้งพิเศษ มีทั้งปกติ มีทั้ง วี ไอ พี เนาะค่ะ ผู้ใดสะดวกจดก็จดเนาะค่ะเนาะผู้ใดสะดวกแคปก็ล้อแคปเนาะค่ะ แนวทางบ่าวสารคามเพิ่นกระดึงออกมาคือเก่าเนาะค่ะคือแปดคู่ แปดคู่เนาะค่ะเนาะมีแปดคู่แล้วก็ดึง ออกมาสามคู่คือตัวเน้นเนาะค่ะเพิ่นกระดึงออกมาในสามในแปดคู่ของเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นกระดึงออกมาในแปดคู่เนาะค่ะดึงออกมาตัวเน้นใครไม่ชอบตัวเน้นก็ใครชอบตัวที่ บ่าวสารคามจัด แปดคู่ไว้ก็จัดไปนะคะหรือใครที่ชอบตัวเน้นก็ เอาแค่ตัวเน้นได้เนาะค่ะเพราะว่า งบน้อยทุนน้อยเราก็จัดตัวเน้นได้เนาะค่ะผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยก็จัดตัวเน้นของเพิ่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ สามคู่เพิ่นก็จัดให้สี่คู่คือเก่าเนาะค่ะเลขสามตัวก็จัดเป็นสี่คู่เหมือนเดิม เลขสองตัวก็จับแปดคู่เหมือนเดิมเนาะค่ะ ตัวเน้นก็จัดออกมาสาม ชุดเหมือนเดิมเนาะค่ะผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะใครสะดวกจดจดนะคะใครสะดวกจดจดนะคะ แนวทางวันที่ยี่สิบแปด สิงหาหกเจ็ดนะคะแนวทางสามนอยเด่นที่ สามกับสี่ เด่นที่สามกับสี่นะคะ จับคู่ แปดคู่มี สองหนึ่ง สองห้า สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า เน้นนะคะตัวเน้นก็ดึงออกมาจากแปดคู่นะคะเน้นคือ สามสอง สามสี่ สี่สองนี่คือตัวเน้นนะคะ สามตัวจัดที่สี่คู่ หนึ่งสามสอง หนึ่งสามสี่ หนึ่งสี่สอง หนึ่งสองห้า ผู้ใดมากสามโตก็จัดไปเนาะค่ะเนาะ หรือใครที่ทุนเยอะเนาะค่ะผู้ใดทุนหลายก็ จัดแปดคู่ไป หรือใครทุนน้อย ก็จัดที่ตัวเน้นเนาะค่ะไผทุนหน่อยก็จัดที่ตัวเน้นที่เพิ่นจัดไว้ให้เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักที่เพิ่นจับให้ก็ เบิ่งเอาที่แปดโตเนาะค่ะเอาที่แปดคู่ใครที่ชอบในแปดคู่ก็ ใครที่ชอบในแปดคู่ก็ ชอบคู่ไหนก็จัดได้เนาะค่ะใครที่ชอบแนวทาง พิเศษก็จัดพิเศษไป หรือใครที่ชอบแนวทางปกติก็จัดแนวทางปกติไปหรือใครที่ชอบ วี ไอ พี ก็จัด วี ไอ พี ไปเนาะค่ะเพราะว่า มีทั้งมีทั้งสามน้อยเนาะค่ะเนาะงบน้อยทุนน้อยก็จะซื้อลำบากหน่อย แต่ว่าตามที่วิเคราะห์ดูนะคะตามที่วิเคราะห์เนาะถ้าใครเข้ามาดูในช่องถุงเงินพารวยตั้งแต่เริ่มลงคลิปแนวทางของบ่าวสารคามอ่ะจะเห็นนะคะว่าแนวทางของบ่าวสารคามอ่ะจะเข้า เข้าติดกันเนี่ยจะ สามสี่ วันเมื่อติดกัน สามสี่ วันเนี่ยค่ะบางทีอาจหลุดแต่ว่าก็อย่าพลาดอย่าเผลอนะคะบางทีอาจหลุดก็จริงแต่ว่าไม่แน่ก็อาจจะเข้ายาวนะคะอาจจะเข้ายาว อาจจะเข้ายาวนะคะ แล้วส่วนมากอีกนะคะส่วนมากจะเป็นพิเศษ กับ วี ไอ พี ซะส่วนมากแต่ถ้าใครชอบ ปกติก็จัดได้นะคะนี่คือเป็นการวิเคราะห์ของถุงเงินพารวยเองนะคะเป็นเป็นคนวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์เองว่าส่วนมากเป็นแบบนั้นนะคะ หรือถ้าใครชอบหมดก็จัดได้นะคะงดแต่คนงบน้อยทุนน้อยนะคะก็ ลองสังเกตตามที่ถุงเงินพารวยพูดดูนะคะลองสังเกตตามที่พูดดูว่า เออมันใช่เนาะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วส่วนมากก็จะไม่ค่อยออกตัวตรงนะคะตัวตรงอย่างอ่าอย่าง อย่างอย่างท่านให้ตัวเน้นมาใช่ป่ะคะเดี๋ยวบ่าวสารคามให้ตัวเน้นมาสามสองเงี้ยค่ะสามสี่สี่สองอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากจะเป็นตัวกลับ ส่วนมากที่เข้าจะเป็นตัวกลับแต่มีเข้าตรงนะมีเข้าตรงอยู่นะคะ ก็มีเข้าตรงของท่านอยู่ แต่ส่วนมากมันจะเป็นตัวกลับซะส่วนมากที่เข้านะคะตั้งแต่มาลงมาเนาะ แต่ทุกอย่างเป็นแค่เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านเนาะ ใครชอบก็จัดได้นะคะหรือใครไม่ชอบก็ผ่านได้เพราะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ หรือใครงบน้อยทุนน้อยก็จัดตัวเน้นไปนะคะใครงบน้อยทุนน้อยก็จัดตัวเน้นไป พอได้ค่าปลาทูกับเขานะคะหรือใครแบบว่า คุยคุยก็อาจจะคุยปากเปล่าประมาณนี้ค่ะอยากเล่นแต่ก็ไม่กล้าเสี่ยงคุยปากเปล่าก็ได้ปากเปล่านะแต่ถ้าใคร ถ้าใครอยากเอาไปลงทุนนะคะอยากลงทุนกับเพื่อนจะได้คุยกับเพื่อนให้รู้เรื่องก็ลงทุนได้ก็ลงทุนตัวเน้นได้นะคะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอค่ะ นี่ค่ะแคปหน้าจอได้เลยนะใครที่เดี๋ยวก่อนนะคะอ่า โอเคค่ะ นี่ค่ะใครที่แคปหน้าจอสะดวกแคปแคปได้เลยนะคะแคปได้เลยนะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ ถุงเงินพารวยก็ขอบคุณเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะ โชคดีโชคดี มื้อนี้ นะคะวันนี้ขอให้เสี่ยงโชคให้โชคดีโชคดีในตัวเลขของสามหน่อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะสวัสดีค่ะ